สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ก็ตามสัญญาค่ะ วันนี้ครูนกจะมาพูดเรื่องเหตุผลทำไมครูจึงมาสอนออนไลน์นะคะ สอนวิชาชีพออนไลน์ สอนการขายออนไลน์ สอนวิธีการทำสวยให้ตัวเองออนไลน์ สอนวิธีการเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเองออนไลน์เนี่ยทุกอย่างมันครบครบกระบวนความเลยในที่เดียวอย่างนี้หาที่ไหนได้นะคะ เพราะว่าก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ ครูนกปรารถนาจริง ๆ ปรารถนาเลยค่ะ ให้ผู้หญิงไทยของเราเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกเป็นที่หนึ่งในแบบของเราเอง คนไทยเราอย่ามัวแต่เคลมพูดเรื่อยเปื่อยนะคะ ว่าคนไทยทำอะไรอ่ะไม่แพ้ชาติใดในโลก เราต้องทำทำจริง ๆทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์คนไทยไม่แพ้ใครจริง ๆ โดยเฉพาะถ้าหากพวกเรารวมกลุ่มกันได้รวมตัวกันได้ ยกระดับคุณค่าของความเป็นผู้หญิงไทยขึ้นมาเนี่ยสุดยอดแค่ไหนพวกเราลองมาคิดดูนะคะเพราะผู้หญิงไทยเรามีดีกันทุกคนอยู่แล้วดีดี <laughs> มีดีจริง ๆ ในแบบของเราเองนะคะ จริง ๆ แล้วก็มีนักเรียนหลายคนซึ่งเป็นนักเรียนในสถาบันของครูนกเองนั่นแหละ ซึ่งเขามาเก็บคอร์สเล็กไป แต่ทีนี้ก็คือคอร์สเล็กคือเขามาทำเรียนทำเล็บอย่างเดียว เรียนทำหน้าอย่างเดียว เมื่อเขาผ่านสอบผ่านแล้วครูนกก็ให้ certificate คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นการเรียนการสอนออฟไลน์ ซึ่งต้องมาเรียนที่สถาบัน ตอนนี้เราไปสอนกันอย่างนั้นไม่ได้ ก็เลยต้องมาสอนออนไลน์ สอนออนไลน์นี่ให้ประโยชน์ยังไง แล้วมันได้ผลจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ต้องเรียนก็ได้ไปซื้อของใน eBay ไปซื้อของใน Shopee Lazada Amazon อะไรก็ก็แล้วแต่นะคะ มาลองทำดูเองก็ได้ ใน YouTube มันสอนฟรีเยอะแยะ สุดท้ายนักเรียนท่านหนึ่งนะคะ เคยมาเรียนทำหน้ากับครูนกไปเมื่อ ห้าหก เดือนที่แล้ว ก็เลยบอกว่าพี่เนี่ยหนูพอหนูไปไปเรียนของคอร์สของฝรั่งอะนะคะ ก็คือเขาอธิบายเหมือนไม่เข้าใจ แล้วทีนี้พี่นกมีคอร์สออนไลน์ไหมที่จะสอนต่อขนตา เพราะว่าหนูว่าลงทุนซื้ออุปกรณ์มากองเต็มบ้านเลย แล้วมันไม่รู้ใช้ยังไง แล้วกาวอ่ะแสบตามาก มันก็เลยเป็นไอเดียปิ๊งแว็บจริง ๆ แล้วครูนกอยากจะขยี้เรื่องของการทำการทำหน้าก่อน ก็คือการทำหน้าด้วยเมโสเพราะมันมันแก้ปัญหาให้ครูนกได้อย่างดีมากเลยอย่างที่เห็นเลยนะคะว่าเมื่อก่อนเคยผุมาก แล้วมันมันคืนมาได้ดีขนาดนี้ทีเนี้ยครูนกก็เลยเห็นว่าก็เลยเอาเรื่องของคอร์สทำหน้าเมโสเนี่ยมาขยี้ขยี้ให้พวกเราได้เห็นกันนะคะ ว่ามันใช้ได้ผลจริง พวกหน้ามันมันมีสิวรูขุมขนกว้าง รูปหน้าไม่กระชับแก้ไขได้หมดเลยสามครั้งรู้เรื่องสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าคนผิวหน้าดีอยู่แล้วทีเดียวรู้เรื่องแล้วอย่างเงี้ยทีนี้คุณนกก็ต้องมาดูแลใกล้ชิดเพราะว่าเรื่องของการทำเมโสจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นของคอร์สเลเวลสามในประเทศอังกฤษนะคะคือมันจะอะไรที่มันเกี่ยวกับเข็มหรือเครื่องมือหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า มันจะอยู่ในเลเวลสามของประเทศอังกฤษ ทีนี้คุณนกเห็นว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายหรือเสียหาย ถ้าหากมีครูมีไกด์มีโค้ชสักคนหนึ่งดูแลอย่างใกล้ชิด คุณนกก็เห็นว่าอืมมันอย่าให้ต้องเสียโอกาสเพราะว่า ลูกค้าของเราเนี่ยค่ะทำหน้าไปหนึ่งครั้งสองครั้งกำลังจะดีพอครั้งที่สามมาไม่ได้นี่เขาจะเหมือนความรู้สึกว่าถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ complete แล้วผลมันก็ไม่ชัดเจนถูกไหมคะเพราะว่าการทำเมโสเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดชีพมันจะอยู่ประมาณสักถ้าหน้าพังๆจริงเนี่ยประมาณ สาม สี่ ห้า ครั้งนะคะแล้วแต่นะแล้วแต่สภาพแล้วมันจะเห็นผลชัดเจนมากนะคะหลังจากนั้นก็มีการ top up เดือนละครั้งหรือสองเดือนครั้งหนึ่งก็ได้ทำด้วยตัวเองก็ได้คุณนกเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยเพราะว่าตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันออกมามันมันตอบโจทย์มากเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงอ่ะมันตอบโจทย์มากกับการที่เราจะเอามาทำได้ด้วยตัวเองนะคะเอามาดูแลตัวเองโดยไม่ต้องเข้าร้านเสริมสวยให้มันเสียเงินมากมายเพราะว่าแน่นอนที่สุดครูนกนี่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็จะเป็นเจ้าของโรงเรียนแต่ทีเนี้ยคุณนกก็เลยมีแพ็กเกจสอนต่อขนตาออนไลน์ด้วยเหมือนกันเพราะว่าคุณขอมาเราจัดให้ครูนกสอนได้ทุกอย่างสอนเทคนิคการทำแล้วนะคะยังสอนวิเทคนิควิชาการตลาดให้ด้วยคุณจะเอาไปขายยังไงนะคะเมื่อคุณมีความรู้พวกนี้อยู่แล้วนะวิชาความรู้ติดตัวเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยแล้วถ้าหากคุณไม่มีวิธีการขายเนี่ยมันก็มันก็โอเคบางคนที่อาจจะไปเจอคนที่สนใจจริงๆมาถามว่าใช้ยังไงไปทำไมสวยขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะไปสะดุดเอาอย่างนั้นหรือเปล่าเราจะปล่อยโอกาสให้ลอยไปกับอากาศทำไมอะคะเมื่อเราดูดีขึ้นเนี่ยคือป้ายโฆษณาของเราถูกไหมคะทีนี้ก็นี่แหละคือจุดขายของเราต้องเริ่มขึ้นที่ตัวเราเองนะคะก็คือจริงๆแล้วนะครูนกจัดคอร์สเรียนออนไลน์มาเนี่ยสำหรับสำหรับสาวไทยบ้านคือนึกถึงคนไทยที่ประเทศไทยเวลาคุณนกกลับไปเมืองไทยเนี่ยเพื่อนๆรุ่นเดียวกันที่เขาร่วงโรยไปหมดแล้วนะร่วงโรยไปกับกาลเวลา <laughs> นะคะก็ถึงแม้ว่าไม่ร่วงโรยเนี่ยก็ใช้เงินเยอะมากกับการที่จะต้องวิ่งเข้าวิ่งออกโบท็อกฟิลเลอร์ร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผ่าตัดยกหน้าดึงหน้าอะไรก็แล้วแต่ร้อยไหมคุณนกก็เคยทำนะทำเป็นเล่นนั่นแหละช่วงที่หน้าคุณนกผุมากๆนั่นน่ะบอกได้เลยว่ามันเป็นอาการติดเชื้อของการร้อยไหมพูดได้เต็มปากเลยว่ามันมีผลข้างเคียงจากการที่เราวิ่งเข้าวิ่งออกร้านเสริมสวยไปทำร้อยไหมแล้วทีนี้พอเราเข้าคลินิกทีร้านคลินิกเสริมสวยหรือโรงพยาบาลเขาก็ต้องต้องการปิดยอดขายเขาใช่ไหมคะเขาก็ต้องบอกว่าทำได้ทำได้ไอเราหรือเป็นคนที่อยากสวยใช่ไหมเราวิ่งเข้าไปเขาก็เขาก็บอกว่าโอเคเลเซอร์ทำได้ในวันเดียวกันแล้วก็ร้อยไหมก็ทำได้ในวันเดียวกันดังนั้นคุณนกจัดเลยเพราะว่าเรามาเมืองไทยปีหนึ่งแค่ครั้งหรือสองครั้งคุณนกก็วิ่งเข้าไปเพื่อที่จะเหมือนรูปหน้ามันไม่กระชับเมื่อก่อนก็เริ่มมีเริ่มจะมีเหนียงร่องหน้าเมื่อก่อนคุณนกจะเหมือนผอมหน้าเซลล์กว่านี้นะคะหน้ามันก็เริ่มมีร่องก็อยากสวยเอาเห็นเขาเพื่อนๆเขาร้อยไหมวัยเดียวกันเนี่ยเขาไปร้อยไหมเขาทำสวยเขาบอกว่าโอเคนะมันมันก็จะได้ผลดีระดับหนึ่งระยะหนึ่งอะไรอย่างนี้คุณนกก็ไปทีนี้ไปร้อยเสร็จสรรพกลายเป็นว่าแพ้คนอื่นไม่แพ้แต่เราแพ้ <laughs> ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสิวเห่อขึ้นมาแล้วแต่เราก็มีฝ้าอยู่แล้วก็เลยทำเลเซอร์ในวันเดียวกันหมอเขาก็จัดให้มาแล้วก็จัดแพ็กเกจยามาเสียเงินไปเฉียดแสนแสนเลยดีกว่าอย่าว่าเฉียดเลยดีกว่าอันนี้ไม่ได้รวมค่าเดินทางหรือค่าใช้จ่ายอื่นนะเพราะคุณนกมาจากต่างจังหวัดทีนี้พอเข้าไปทำอะไรในกรุงเทพปุ๊บมันค่าใช้จ่ายก็ต้องมีค่าโรงแรมที่พักค่ากินอะไรเงี้ยค่าเดินทางก็ต้องมีแล้วทีนี้ก็คือไปทำก็ความที่เชื่อหมอโรงพยาบาลเสริมสวยใช่ไหมคะเฉพาะทางอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เป็นปัญหากลับมาทีนี้พอเราดีขึ้นตอนเนี้ย ครูนกจึงเล่าให้เพื่อนๆฟังได้จริงจังเลยนะว่า มันไม่ควรจะเสียเงินเยอะขนาดนั้นอะ แล้วบางทีโรงพยาบาลหรือคลินิกเราก็ต้องเสี่ยงเพราะว่าบางทีอย่างที่บอกว่าเราเป็นหนึ่งในร้อยก็ได้ที่อาจจะมีอาการอย่างนั้น ทีนี้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้อะเราจะไป complain ใครหรือไปโทษใครหรือไป blame เหมือนไปต่อว่าหรือไปเรียกร้องอะไรเขามันก็เป็นเรื่องยากโดยเฉพาะเราอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เลยกลายว่าตัวคุณเองก็เป็นช่างเสริมสวย เราก็น่าจะรู้ดีแต่ทำไมเราไปหมองูตายเพราะงูนี่มันมันเป็นอะไรที่เจ็บปวดมากๆเลยนะทีนี้พอครูนกทำคอร์สออนไลน์มาเนี่ยก็เลยเห็นว่าที่จะทำให้เห็นให้เพื่อนๆเห็นเป็นเรื่องเด่นชัดเลยคือเรื่องผิวหน้าของครูนกซึ่งมันดีขึ้นจริง ๆ แต่เมื่อ สามสี่ วันเนี่ยมีน้องคนหนึ่งซึ่งเขาเคยมาเรียนทำหน้ากับครูนกที่ร้านน่ะนะคะ ทีนี้เขาก็โอเคเอาไปทำมาหากินเขาได้ มันก็เลยเหมือนประมาณนั้นลูกค้าตอนนี้เขามีลูกค้าประจำที่ทำหน้าแบบนวดหน้าคือจริงๆแล้วเขาเป็นคือเลี้ยงลูกแล้วก็คือทำพาร์ทไทม์ทำงานเป็นทำความสะอาดอ่าโรงเรียนนะคะ แต่ทีนี้โรงเรียนก็เหมือนหยุดก็เขาก็เลยโดนลด shift โรงเรียนเพราะว่าเด็กเขาเรียนที่บ้านกัน study from home อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็เลยเป็นว่าเขาก็โดนลด shift ทำงานลง เงินก็ลดลงไม่มีเงินก็ไม่มีงาน ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ทีนี้การที่ว่าอ่าคือจะส่งกลับเมืองไทยเพราะว่าผ่อนบ้านที่เมืองไทย ให้พ่อให้แม่ได้อยู่ผ่อนรถที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พองานตัวเองลดลงกับต้องมาเลี้ยงเลี้ยงลูก ถ้าหากไม่มีอาชีพเสริมสวยรองรับเป็น job part time เนี่ยเวลาเขาทำหน้าให้ลูกค้าเขาเพื่อนๆเขานะคะเขาเก็บค่าบริการแค่ สี่สิบ ปอนด์ต่อครั้งเอง เขามีลูกค้าประจำเขาอยู่ ยี่สิบ คน ลองคิดดูว่าบอกพี่ถ้าหนูไม่มีอาชีพรองรับอย่างที่พี่เคยเตือนหนูอะหนูอยู่ไม่ได้นานแล้ว สุดยอด อย่างน้อยๆ หนูก็มีเงินส่งไปผ่อนบ้านผ่อนรถให้พ่อให้แม่หนูที่เมืองไทย โอ้ฟังแล้วปลื้มมากเลย นี่แหละเป็นเหตุเป็นเหตุผลเป็นสาเหตุ ให้ครูนกมาทำคอร์สสอนออนไลน์ ดังนั้นที่ครูนกออกมาสอนอย่างเงี้ยก็คือเพราะอะไรคะครูนกต้องการที่แบบเหมือนให้พวกเราทุกคนเอาไปกระจายให้ทั่วแผ่นดินไปเลย แปลว่าอะไรคะครูนกก็จะได้ขายของได้ ถึงแม้ว่ากำไรชิ้นละสองปอนด์ชิ้นละปอนด์อย่างเงี้ย มันสิบชิ้นร้อยชิ้นครูนกได้รัวๆ ครูนกคิดแบบนี้แล้วคนไทยของเราเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงไทยที่ power มาก sustainable มากเลย ยืนหยัดด้วยตัวเองรักศักดิ์ศรีตัวเอง ก็นั่นแหละก็คือเล่าสู่กันฟังนะคะ โอเค ครูนกก็คงต้องบอกว่าด้วยรักและปรารถนาให้พวกเราเป็นที่หนึ่งในแบบของพวกเราจริงๆนะคะ ก็ครูนกอินทรีต้องจากไปแล้วณวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะทุกคน จุ๊บจุ๊บ.